ราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง พระบรมสารีริกธาตุก็ดีพระธาตุก็ดี ลูกมีความรู้สึกว่าจะต้องมีเทวดาปกปักรักษาเป็นแน่ ที่จะเรียนถามวันนี้ก็คือว่าลูกอยากจะสนองพระคุณท่านที่เฝ้าพระบรมสารีริกธาตุก็อยากจะทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ ลูกคิดว่าสังฆทานอย่างเดียวจะไม่พอแก่ความต้องการมีอะไรที่จะเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเจ้าคะ
สตังค์ด้วยก็ได้
อ๋อสตังก็ได้เหรอ
สตังค์ด้วยก็ได้
อ๋อสตังด้วยก็ได้นะ
เพิ่มเติมไปแล้ว
อ๋อ แหมนี่คิดแกก็เก่งนะแหมมีความกตัญญูแม้กระทั่งเทวดาที่เฝ้าพระบรมสารีริกธาตุ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
เหรอครับ
เขาเฝ้าลงธาตุด้วยเขาเฝ้าเราด้วยเขาเฝ้าเราด้วย
โอ้ โอ้ อย่างนี้ก็ได้ประโยชน์ใหญ่เลยนะอ้าว อ้าวต่อไปก็อะไรเนี่ย อ๋อหลวงพ่อ